สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดา เจริญพรโอภาส หมู่เรียน 59/39 รหัสนักศึกษา 594331082 จะพาคุณผู้ฟังไปรับชมและรับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพระมหาโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุข เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ พระมหาโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุข พระพักตร์ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวยที่สุดในเมืองไทย องค์พระแม่กวนอิมนี้ประดิษฐานอยู่ที่ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง อำเภอสามพราน เป็นมหายานวัดแรก และวัดเดียวในจังหวัดนครปฐม วัดแห่งนี้แต่เดิมมานั้นเป็นโรงเจหลังเก่า ชื่อว่าเฮงเสงตั๋ว หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามโรงเจบางม่วง เป็นโรงเจที่เก่าแก่คู่กับแม่น้ำท่าจีนมาไม่น้อยกว่า 150 ปี โดยคณะโรงเจได้ยกถวายให้กับพระเดชพระคุณ พระมหาคณานำธรรมปัญญาธิวัฒน์ เจ้าคณะใหญ่อนัมนิกายแห่งประเทศไทย และภายหลังได้ยกฐานะจัดตั้งให้เป็นวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเฮงเสงยี่ ในปีพ.ศ. 2548 เพื่อเป็นที่พึ่งทางจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วไป วัดแห่งนี้ถือเป็นมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน อีกทั้งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม ยังจัดอันดับวัดแห่งนี้เป็นหนึ่งในเก้าเส้นทางท่องเที่ยว จาริกแสวงบุญศาสนาสถานที่สำคัญ ควรแก่การสักการะปฏิมา และพระบรมธาตุ โดยมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างพากันมาสักการะขอพร โดยไฮไลท์ที่สำคัญของวัดนี้ขอยกให้ พระมหาโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุข องค์ใหญ่สีทองอร่าม ที่มีความยาวถึง 21 เมตร สูง 12 เมตร ยอมรับว่าองค์พระแม่กวนอิมปางเสวยสุขนี้ ใหญ่ที่สุดในโลก สวยที่สุดในเมืองไทย งดงามสะดุดตา ตั้งแต่แวบแรกที่พบจริงๆ ท่านเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังถึงที่มาของการสร้างองค์พระแม่กวนอิม พระพักตร์ทองคำอิริยาบถนอนขนาดใหญ่ ที่สวยที่สุดงดงามนี้ว่า ในการดำเนินชีวิตของโลกของเรา มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีคนที่มีคุณธรรมสูง คุณธรรมของคนที่สูง คือปณิธานของพระโพธิสัตว์ คือการเสียสละ อาตมาอยากเผยแผ่วิถีแก่การบำเพ็ญบุญ อยากให้คนรู้ว่าการสร้างบุญ การมีบารมี ต้องเริ่มต้นแบบไหนอย่างไร จึงอยากนำปณิธานของเจ้าแม่กวนอิมให้คนได้รู้ ในปณิธานการสร้างบารมีแห่งพระโพธิสัตว์นั้น ต้องประกอบด้วยเมตตากรุณาเป็นหลัก ประจวบกับการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นการสร้างบารมี ทำให้คนมีอายุยืนยาวและมีสติ มีปัญญาพร้อม ก็จะหาทรัพย์ได้ไม่ขัดสน ดำเนินชีวิตได้ปลอดภัย อุดมสมบูรณ์ ไม่บกพร่อง และที่สำคัญการปฏิบัติธรรมในอิริยาบถนอนนั้น คนมักจะลืม ส่วนมากพอบอกปฏิบัติธรรมก็จะคิดถึงนั่งสมาธิ เดินจงกรม ยืนบ้าง แต่อิริยาบถนอนนั้นเป็นอิริยาบถนานที่สุด อยู่ในการฝึกจิตที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ การประคับประคองจิตให้มีสตินั้น ต้องครบทั้งสี่อิริยาบถ ยืน เดิน นั่ง และนอน ส่วนมากเวลาฝึกสมาธิจะยืน เดิน จงกรม นั่ง แต่ตอนนอนลืมสมาธิ หลับก็หลับเลย ถ้าหลับในสติจะทำให้พลังบุญต่อเนื่อง พลังสติจะไม่ขาดช่วง และช่วงเวลาที่คณะเรามาถึงเป็นช่วงยามเย็น ที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าพอดี แสงแดดส่องกระทบองค์พระแม่ เป็นความรู้สึกที่อบอุ่น สงบขึ้นภายในใจ เหมือนกับองค์พระแม่ยังคงอยู่กับเราเสมอ เป็นภาพที่ชวนประทับใจอย่างยิ่ง ดังที่ท่านเจ้าอาวาสอธิบายเพิ่มเติมในช่วงหนึ่งว่า พระโพธิสัตว์จะยังอยู่คู่กับมนุษย์ ยังไม่ได้เข้าสู่การนิพพาน ความเชื่อของชาวจีนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมถือว่า พระแม่ยังอยู่ แต่อยู่อีกโลกหนึ่ง ซึ่งเป็นโลกแห่งความศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์จึงนำบารมีของท่านมา อยากให้แวะมากราบขอพรองค์พระแม่